สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ OverSeer Dex Dragon World กาก้านะครับผมพระเอกคนใหม่นะฮะ ของภาคชินนะฮะ ชื่อ มิคาโดะยูกะ ก็มาดู Deckprofile ของเขากันได้เลยนะครับผม buddy ใช้ก็เป็นกาก้าร่างฐานนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกทีนะฮะ โอเค buddy ของผมมาก่อนเลยแล้วกัน ในบล็อกนี้ เป็นกาก้าร่างนี้นะฮะ กาก้าร่างนี้บอกว่าการที่สามารถใส่ได้ทุก flag นะแล้วก็จ่าย1 gauge และนำใบบนสุดกองการ์ดเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับผม แล้วก็จีโวเมื่อจบการต่อสู้ เมื่อการ์ดนี้จบการต่อสู้เลยครับ call monster ดากอสจากในมือหนึ่งใบ โดยจ่าย call cost นะฮะ แล้วก็เป็น โดยไม่ต้องจ่าย call cost เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ไม่ต้องจ่าย call cost แล้วก็ double attack soulguard นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทำ wave นะครับผม มาดูร่างของเขากันเลยนะครับ อันนี้เป็นร่างบล็อกทีเดียวผมทีเดียวผมจะใส่ไว้ 4 ใบนะครับผม เหมือนเท่าร่างฐานนะครับผม เพราะมันกระโดดทับกันได้เนาะ ก็การนี้ใส่ได้ทุก flag เหมือนกัน แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ call monster ดากอสหนึ่งใบจากมือไม่ต้องจ่าย call cost แต่ว่าข้อแตกต่างคืออันนี้ double attack อันนี้จะมี pen แต่ตีครั้งเดียว ก็ใส่ไว้นะครับผมไปคำนวณใช้งานเอานะฮะ ต่อไปไปดูร่างแปลงของเขากันบ้างนะฮะ ร่างแปลงผมใส่อยู่ไม่กี่ใบใส่น้อยมากเลย ผมใส่ใบนี้ก่อนนะครับผมการกันทัวร์ดากอน Sonic Mode นะครับผม ลงสดก็ได้จะ G โวก็ได้ แต่ถ้ามาจาก G โวจะได้ฮิว2จั่ว2อันนี้คือความเทพเลยนะฮะ ลงสดก็บอกว่าจ่าย2 gauge top deck เข้า soul แล้วก็เมื่อการ์ดนี้บนสนาม ไม่ถูก การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกกลับขึ้นมือ ด้วยความสามารถคู่แข่งและการ์ดไม่และความสามารถไม่ถูกยกเลิกนะฮะ ก็มี move counter attack soulguard แต่ตีครั้งเดียวที่เด่นของเขาคือเป็นใบกันนะฮะ defense ตั้ง10,000นะผม counter attack ด้วย ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ ต่อไปเป็น G เป็นตัวที่ทับ มีเทคบอกG โวอีกล่างนะฮะวันนี้ก็เก่งเหมือนกันบอกว่าจ่าย2 gauge ลงสดนะฮะ ลงแบบ ลงเลยไม่ใช่มาจาก G โวร่ายลงแบบสดๆจ่าย2 gauge top deck เข้า soul เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม การ์ดนี้จะบวก1 cri นะฮะ ถ้าเรามาด้วย G โวจนจบ turn การโจมตีของการ์ดนี้ที่ไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกยกเลิก และความเสียหายไม่ถูกลดได้นะครับผม ใบเผด็จศึกเลยนะครับผม แล้วตี double attack ด้วยนะครับ4 cri 2ที8 damage นี่เป็นอะไรที่เกมนี้ยังถือว่า หนักหน่วงจริงๆนะครับผมก็ ร่างฐานของเขาคร่าวๆมาดูใบ support ของเขาบ้างนะครับผม ใบ support ของเขาก็จะเป็น Monster size 2อย่างตัวนี้ฮะลันเซ่ กราดากอนนะครับผมจ่าย1 gauge นะครับ top deck soulguard แล้วก็หากบนสนามเรามีดากอนอยู่ไซส์ของการนี้ลดลงหน่วยลดลง1หน่วย หมายความว่าการนี้เป็นไซส์2ลดลงไซส์1เหยื่อดากอนได้นะครับผม แล้วก็ดากอนทุกใบบนสนามเราได้รับ penetrate และการ์ดเหล่านั้นไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถคู่แข่ง triple attack soulguard นะครับผม อันนี้ตีแบบตี sideboard แล้วเปิดกาก้าเข้าไปนะครับผมไป support นะฮะ ใครไม่ชอบที่ผมใส่2ก็ไปแก้ได้นะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องใส่2นะฮะ ต่อไปเป็นกาแคสนะครับผม เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ charge gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ easy ต่อไป เป็นกาด็อก กาด็อกกาด็อกบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ นำการ์ดใบบนสุด2ใบเข้าสู่ช่อง gauge นะฮะ ก็กาเดกาด็อก กาด็อกกาแคท ชื่อนะครับผม อ่านแบบรวดเร็วแล้วมันริ้นพันนะฮะ ต่อไปเป็นดาบนะครับผม item บอกว่าจะ1 gauge การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ด เมื่อการนี้โจมตีถ้าบนสนามเรามีดากอสบนสนาม จนจบ turn การ์ดนี้ double attack ว้าว double แหละ ของดี ต่อไป ดาบเขียวดาบเขียวนี่เทพมาก ผมบอกเลย บอกว่าจะ1 gauge พลังชีวิต1หน่วยนะจ่ายพลังชีวิต1หน่วยด้วยนะ คือแบบว้าว มันต้องดีแน่ๆเลย ถ้าเรามี monster ดากอสบนสนาม การ์ดนี้และดากอสทุกใบบวก power 4,000 และ ไม่ใช่และเป็นลูกน้ำนะผมเขาบอกการ์ดเหล่านั้นไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถคู่แข่ง และความสามารถของการ์ดเหล่านั้นไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถคู่แข่ง ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยกเลิกนะครับ ก็เก่งนะครับผมดาบ item ดากอนผมแนะนำว่าใส่ 5 ใบเนาะ ต่อไปเป็นการ์ดดากอนชายนะครับผมจากบล็อก TD หรือเปล่า อ๋อไม่ SBT นะครับ เลือกทำ1เถของจ่าย1เลือด search item จากกองการ์ดขึ้นมือ หรือว่าจะนำ monster เผ่ามังกรเทพที่ชื่อไม่ซ้ำกัน2ใบขึ้นมือได้นะฮะเลือกเอานะครับผมว่าจะเอาอะไรขึ้น ต่อไปเป็นโล่ครับ โล่บัตสื่อที่ไม่จ่าย gauge อีกต่อไปแล้ว อันนี้เหมือนเขาอัปเกรดเขาบอกว่าร่ายได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่ง แล้วก็บนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพยกเลิกตีจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วผม เทคโล่บัสนะครับผมมันจะต้องจ่าย gauge เนาะอันนี้ฟรีละ ปรับเป็นฟรี ต่อไปเป็นการกันทัวร์ Switch Mode จ่ายหนึ่ง gauge แล้วผม G w เป็นเคาน์เตอร์นะในกรณีโดนจับ rest หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็สามารถจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ call กาก้าจากบนมือโดยมาแบบจาก G Evo แล้วก็ ก็มาจาก G โวได้นะ call ทับ monster ดากอนก็คือ call ทับพวกนี้ครับก็ ถ้ามันมาผิดทางเหมือนแบบ เธอนี้ยังไม่มีไล่ใบจั่ว จั่วได้ใบนี้แล้วเราก็ใช้ใบนี้จ่าย1 gauge กระโดดคนนี้มาทับร่างฐานอะไรประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ต่อไปเป็นโล่นะครับผมก็บอกว่าร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเราไม่มี monster ในช่องกลางแล้วเรามีมังกรเทพอยู่ ยกเลิกตีเราได้ heal 3 life นะฮะ เก่ง3ใบฮิว9หน่วยอีกฝ่ายก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นจานิงใบเวทจั่วบอกว่าร่ายเมื่อมีเผ่ามังกรเทพอยู่ฉะนั้นจ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบถ้ามีดากอนอยู่บนสนามเราได้พลังชีวิต2หน่วย โอ้ easy ต่อไปเป็น Impact นะครับผมญี่ปุ่นทำเป็นฟอยล์ SV Pack หลังซองนะฮะก็บอกร่ายได้ หากพลังชีวิตคู่แข่งมี5หน่วยหรือต่ำกว่าโดยที่เราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามี monster ดากอสอยู่ในสนามเท่านั้นจ่าย2 gauge ยิง5 life ไม่ถูก ยกเลิกไม่ถูกลดนะฮะ เก่งมากๆเลยก็สำหรับบล็อกกากันทัว ก็ ของ decklist ประมาณนี้แต่มาดู ผมใช้ชื่อว่าเป็น ชิน Formation แล้วกันเนาะ ไม่ใช่ชินสิต้องเรียกว่ายูกะ Formation แล้วกันเพราะว่าแต่ละภาคกาโอก็จะค่อนข้าง deck เปิดกลางอ่ะอันนี้ deck ลูกก็มา concept เดียวกันแหละไม่ต่างกันมาก โอเคเรามาดู มือเทพแล้วกันนะผมเรียกว่ามือเทพแล้วกัน มือเทพที่นี้ก็ ตึ๊ดหนึ่ง ก็โมโมหน่อยโมโมหน่อยก็จะมี อันนี้ มือ6ใบนะครับ1 2 3ชุด4 5ฮะ อ๋อแค่นี้เขาก็ตายแล้วเนี่ย ก็ มือ item หนึ่ง ร่างฐานที่มี double attack อันนี้เหลือมืออีก3ใบ อันนี้ก็2 4 3 wave 6 wave ที่4 8 10โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เมื่อกี้ผมเล่นไม่ถูกก็จะเป็นตีอย่างนี้ก่อนก็ได้2 4 6โดดทับ2 4 wave 1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5แล้วก็โดดทับนะฮะ แล้วก็เป็น wave 6 wave 7แล้วก็ อันนี้ G โวมาทับอีกที่ wave 8 wave 9 wave 8 wave 9นี่จะหนักมากเพราะว่าตีถึง4 คีนะแล้วก็จบด้วยการกันทัวร์แบบรอเท่ เป็นพระเอกไปเลยนะฮะถ้าใครจบได้อย่างนี้ก็ถือว่ามือดีมากๆแล้วนะฮะผม สุดจริงมือนี้ ใบกันนะครับผมของ deck นี้ก็จะเป็นโล่เขียวนะครับผมแล้วก็โล่ยกเลิกจั่วนะฮะ ก็แล้วก็มีใบนี้ครับผมใบนี้เล่นยังไงนะครับผมจะสาธิตคร่าวๆแล้วกันนะ สมมติว่า G O จึ๊บ ปึ๊บ เรามีโซปึ๊บ โอเคแล้วเราไล่ไปนี้ครับผมโดยจ่าย1 gauge นะครับผมแล้วก็ call G O ออกมาแล้ว call 1 gauge ไล่ call คอร์สเวท โดดมาทับ แล้วเราก็ได้จั่วคืน2ใบนะครับผม นี้ไล่อยู่ ชึบจั่ว2ใบแล้วถ้าสมมติว่าเรามาจั่ว2ฮิว2อันนี้เราก็การ3ชีวิตแล้วถ้าเขาหมด penetrate เขาก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะตีคนนี้เพราะว่ายังไงดีนะฮะ คอมาหัวตั้งแล้วก็ defense 10,000นะมี counter attack ด้วยนะครับผมแล้วสมมติเราได้ใบนี้2ใบแล้วผมสมมติ3ตัวนี้ตายหมดเลย เราก็สามารถไล่ double โร่เขียวออกมาได้แบบเอ้ยไม่ จะเรียกว่าไล่ทีเดียวแล้วกันเนาะ ตีมายกเลิก Q3 ตีมายกเลิก Q3 แค่นี้เขาก็น่าจะท้อมากๆแล้วนะฮะ ก็ถ้าไล่แบบหล่อเท่แบบ patch ที่แล้วก็จะเป็น ไล่ไปจั่วได้ไปจั่วได้ไปจั่วได้ฮิวนะครับผมอันนี้จะเก่งมาก พี่ยอมรับเลยว่าน้องนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมดวงนี่แบบแข็งแกร่งนะฮะ ก็บัดดี้ส่วนมากผมไม่ใช้คนนี้ผมไม่ เอามาทำคลิปไม่ได้ทำหรูมานะฮะ ไม่ได้ชอบมากนักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่าเล่นไหมก็เล่นนะฮะ deck มันเล่นง่ายดีนะครับผมเหมาะกับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ ค่อนข้างเข้าใจง่ายง่ายมากแล้วก็มีตัวช่วยทำ gauge ชาร์จจั่วนะมีกาด็อกกาแคทนะฮะ2ตัวนะครับผมได้ชาร์จจั่วได้ชาร์จ2ก็เก่งนะ กาด็อกกาแคทเอ้ยกาด็อกกาแคทนะฮะโอ้ชื่อเป็นกาด็อกกาแดกไปแล้วนะครับผมขออภัยนะฮะ ติดเรียกนะฮะก็ชิปร่างนี้เก่งมากนะผมใช้ได้ยาวๆเลย บล็อกแรกของ บัดดี้ไฟท์ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ตึบ ตึบตึบ โอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลเรื่อง deck นี้ไปไม่มากก็น้อย มีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ ว่างเดี๋ยวจะตอบให้นะครับผม แต่ส่วนมากก็ตอบใช้เวลาประมาณไม่เกินอาทิตย์แล้วกัน <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณครับ